ครับก็สวัสดีครูบาอาจารย์เพื่อนพ้องน้องพี่ ญาติสนิทมิตรสหายและผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ว่าจะเอาพระสมเด็จ องค์ประจำกายผม และก็ พระสร้อยอื่นๆด้วยนะครับ ที่องค์ประจำกายผมนะครับ มาทำคลิปให้ได้ชมกันนะครับ ผม ซึ่งก็เป็นพระจากบรรพบุรุษนะครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่นะครับ มีไว้ให้ลูกให้หลาน ได้ใช้รัตนาขึ้นคอนะครับ ผมเอามาฝากให้ได้ชมกันนะครับ ซึ่งก็เป็นพระที่สวยงดงามมากๆนะครับ ผม ชมได้ยากนะครับผม แล้วก็ข้างในก็จะเป็นพระรอดนะครับแห่งเมืองลำพูนนะครับผม แล้วก็มาดูนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งพระองค์นี้มี ดินกลายเป็นหินนะครับถือว่าสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็มาดูกันครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ยังไงก็กดไลค์กดถูกใจกดติดตามให้ด้วยครับผมจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับ แล้วก็เป็นกำลังใจที่จะเอาพระที่มีอยู่นะครับ มาทำเป็นคลิปให้ได้ชมกันนะครับผม แล้วก็มาดูนะครับว่าพระสมเด็จองค์นี้ สวยงดงามมากแค่ไหนนะครับผมแล้วก็ดูนะครับผม แล้วก็วันนี้ก็เอาพระสมเด็จนะครับ ที่ผมรัตนาขึ้นก็ เอามาทำเป็นคลิปให้ได้ชมกันนะครับผม ครับแล้วก็มาดูกันครับว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ว่าสวยงดงามมากแค่ไหนนะครับผม ซึ่งก็เป็นพระจากบรรพบุรุษ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่มีไว้ให้ลูกให้หลานนะครับผม โอ้ยพูดไปพูดมาก็ลิ้นจะพันกันนะครับ ซึ่งก็เป็นพระพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ ก็มีเส้น ที่ใต้ที่ท่านนั่งนะครับผม ซึ่งถ้ามีเส้นนี้ก็เป็น พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับผม ซึ่งก็สวยงดงามมากๆนะครับ ดูเนื้อมวลสารพระนะครับ เดี๋ยวเผื่อวันไหนอันนี้ครับจะเอาออกจากกรอบมาทำเป็นคลิป ให้ชมใหม่นะครับผม ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คือวันนี้ เอาในกรอบก่อนนะครับผม เพราะว่าจะได้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผม <laughs> ยังไงก็กดไลค์กดถูกใจแล้วก็กดติดตามมาด้วยนะครับผมจะเป็นผู้อย่างยิ่งนะครับ ซึ่งพิมพ์นี้ก็ ถือว่าสวยงดงามอยู่ครับผม ครับก็อาจจะ พอดีพอดีนะครับ ดู อันนี้ท่าน ก็ไม่ถึงกับว่า ลึกเกินไปแล้วก็ตื้นเกินไปนะครับ ก็ถือว่าองค์นี้พอดีพอดีมากเลยครับในการ กดพิมพ์นะครับ ก็จะสวยนะครับ ไฟอาจจะสะท้อนนะครับ ที่กระจกกรอบพระนะครับผม นี่ครับ เห็น หลายๆท่านหลายๆคนที่พูดถึงนะครับ ถ้าใครไม่มีบุญวาสนาก็ไม่ได้ครอบครองนะครับ ถึงจะมีเงินเยอะ แต่ไม่มีบุญวาสนาในครอบครองพระสมเด็จวัดระฆัง ของ สมเด็จพุทธจารย์โตสร้างนะครับ ก็ถือว่าไม่มีบุญวาสนานะครับผม นี่ก็พูดเหมือนกับเข้าข้างตัวเองนะครับ คนเราครับก็ต้อง มีเงินมีทอง ถ้าอยากศรัทธาท่านจริงๆก็ต้องไขว่คว้านะครับผมถึงจะได้มาครอบครองนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนที่เขาจะ ปล่อยให้ บูชาไปเขาจะปล่อยให้หรือเปล่าก็ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวเขานะครับผม ก็ถึงได้พูดว่า ถึงจะมีเงินเยอะมากแค่ไหน ถ้าไม่มีบุญวาสนา ก็ไม่ได้ครอบครองท่านนะครับผม นี่ครับสวยครับ ผมตามที่ผมส่องดูนะครับ เนื้อมวลสารของวงพระนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดอะไรต่อมีอะไรที่ ปะปนในองค์พระนะครับ ถือว่าสวยครับพระองค์นี้ครับ เป็นองค์ครูองค์ดาราได้เลยครับผมถือว่าสวยนะครับ คือก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเม็ดมือหรือมาล่านะครับ แต่ก็มีปากปลายปนอยู่ในองค์พระนะครับ ตามที่ผมส่องดูนะครับผม ถือว่าสวยนะครับ นี่จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พระประธานนะครับผมแห่งวัดระฆัง โฆสิตารามนะครับผม สวย ครับ เดี๋ยววันไหนอันนี้ครับจะออกจากกรอบมาทำเป็นคลิปใหม่ให้ได้ชมกันนะครับผมก็จะได้ติดตามกันแล้วก็ไป ดูกันไปเรื่อยนะครับผมจะไม่ต้องได้เบื่อนะครับผม ครับนี่จะเป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังท่านจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ถือว่า สวยคลาสสิกไปอีกแบบนะครับในการ บ่งบอกถึง ความเก่านะครับของเนื้อพระนะครับผมนี่ครับ ถือว่าสวยนะครับ ถ้าได้ ส่องเข้าไปลึกๆนี่ครับเพลิดเพลินไปเลยครับผม บางครั้งนี่เลิกงานมาผมก็ส่องนะครับก่อนนอนนะครับ จนลืมตาขึ้นดูนาฬิกานะครับเงยหน้าขึ้นดูครับโอ้ตีหนึ่งตีสองแล้วก็มีนะครับผม ถือว่าเพลินไปเลยนะครับผมถึงได้นอนกันนะครับ ก็ถือว่าอย่างครับเรา ได้ดูแล้วก็มีความสุขนะครับผมเพราะว่าใจเรารักท่านศรัทธาท่านนะครับ ท่านก็อยู่กับเรานะครับผม นี่ก็ถือว่า เป็นบุญวาสนาอีกอย่างนะครับผม ความศรัทธาก็เกิดแห่งพุทธิคุณนะครับผม ก็ถือว่าท่าน แห่งแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงนะครับ ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับผม นี่ครับด้านหลังครับสวยไหมครับ ผมว่าสวยนะครับ ครับผมสวย เดี๋ยวค่อยดูค่อยติดตามกันไปเรื่อยนะครับผมวันไหนก่อนครับจะออกจากกรอบมาทำไปคลิปให้ได้ชมกันนะครับผม นี่ครับสวยครับ นี่ครับด้านหน้าก็สวยด้านหลังก็สวยด้านข้างก็สวยนะครับ ถือว่าพระผมเนี่ย ผมไม่รู้นะครับเข้าข้างตัวเองหรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่ว่าพระสวยจริงๆครับ บางครั้งส่องไปส่องมาก็จะได้ สวยจริงๆถือว่าสวยนะครับผม พุทธศิลป์ศิลปะของพระท่านนะครับ ขององค์พระนะครับถือว่าสวย จับใจเลยนะครับผม มีมิตินะครับ เหมือนพระประธานใหญ่ในโบสถ์ในวิหารเลยนะครับผม ถือว่าสวยนะครับ นี่ครับ ยังไงก็กดไลค์กดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับผมก็จะเป็นกำลังใจที่จะเอาพระที่มีอยู่นะครับมาทำไปยิ้มให้ได้ชมกันนะครับผม สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ติดตามแล้วก็กดไลค์กดถูกใจให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ให้ดูคลิปหน้ากันนะครับว่าจะเอามีพระอะไรมาทำเป็นคลิปให้ได้ชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็โอ้ลิ้นพันแล้วนะครับผม ค่อยเจอกัน วันคลิปหน้านะครับผม ท้ายนี้ก็ให้ พระสมเด็จ ปกปักรักษาทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับอยู่ดีมีแฮงครับผมร่ำรวยกันทุกคนครับ สวัสดีครับ